Wake up, everyone. How can you sleep at a time like this unless the dreamer is the real you? Listen to your voice, the one that tells you to take.
เห็นแนวนะคะมีรูปร่างที่ผอมแบบนี้นะคะหุ่นสวยเพรียวกระชับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะยังมีผิวพรรณที่สดใสด้วยนะคะหลายๆคนนะไปไหนมาไหนก็ถามว่าทำยังไงผอมได้ยังไงทำไมถึงมีรูปร่างที่ผอมบางเพรียวกระชับแล้วผิวพรรณสดใสได้แบบนี้วันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับที่ปรึกษาแสนดีอย่างคริสตี้ฟรองซ์กันค่ะ
Everyone dreams about heaven.
วันนี้แนนไม่มีถ่ายรายการค่ะ ถ้าวันไหนนะคะไม่มีถ่ายรายการหรือว่าไม่ได้ทำงานอะไรเนี่ยแนนก็จะมาใช้บริการที่คริสตี้ฟรองซ์เป็นประจำเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการพักผ่อนนะคะหลังจากการทำงานแล้วก็ได้รูปร่างที่ดีกลับบ้านด้วยนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะสถาบันคริสตี้ฟรองซ์เนี่ยไม่ได้ดูแลแต่เรื่องรูปร่างเพียงอย่างเดียวนะคะ เขายังมีโปรแกรมดูแลผิวหน้าอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นทรีทเมนต์ WDT ตัวนี้ค่ะทำให้ผิวหน้ากระชับนะคะ ดูมีเลือดฝาด และที่สำคัญริ้วรอยที่เป็นเส้นเล็กๆนี่นะคะจะดูตื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ สามารถทำให้แนมนี่นะคะ ออกไปอวดผิวหน้าสวยๆได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนแนมมีเวลาว่างมากๆนะคะ แนมจะให้ทางคริสตี้ฟรองซ์นะคะทำทรีทเมนต์ BSLT ค่ะ ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะจะยกกระชับทรงอกให้ได้รูปทรงสวยทำให้ใส่เสื้อผ้าได้อย่างมั่นใจ ซึ่งแนมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ วันนี้แนมมาทำทรีทเมนต์เฉพาะส่วนค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะไปทำงานไปงานเลี้ยงเยอะมาก แล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกอึดอัดมากๆค่ะ ต้องให้ทางคริสตี้ฟรองซ์เนี่ยนะคะมาช่วยดูแลรูปร่างหน่อยค่ะ
Hi, I'm Lena Waithe.
ถึงตอนนี้แนมจะดูเพรียวหุ่นดีแล้วนะคะ ก็ไม่ควรชะล่าใจค่ะ ด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ระบบการเผาผลาญน้อยลงค่ะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ ก็จะทำให้มีไขมันส่วนเกินได้ง่ายอย่างแน่นอนค่ะ แนมทำงานวงการบันเทิงด้วยค่ะ ต้องมีการพักผ่อนน้อยทำงานตอนดึก รับประทานตอนดึกทุกอย่างนะคะ เป็นตัวการทำให้มีไขมันส่วนเกินมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแนมนะคะก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดูแลรูปร่างอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะทางคริสตี้ฟรองซ์ของเรานะคะ มีนวัตกรรมล่าสุดค่ะ ที่มีชื่อว่า Fat Expeller ค่ะทรีทเมนต์ตัวนี้จะช่วยในเรื่องการสลายไขมัน และระเบิดไขมันทำให้ไขมันถูกขับออกจากร่างกายในรูปแบบของเสียค่ะ ไขมันส่วนเกินที่มีอยู่ก็จะหายไป เซลลูไลท์ก็หายไปด้วยค่ะ ผิวเนียนเรียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแนมก็สามารถที่จะอวดขาสวยๆนะคะ ได้อย่างมั่นใจแล้ว แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปทำทรีทเมนต์แป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ แนมรู้สึกสบายตัวขึ้นมากเลยค่ะ ผิวพรรณก็สดใสเหมือนได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ ท่านผู้ชมคนไหนนะคะสนใจหรือมีปัญหาเรื่องรูปร่าง หรือกำลังกังวลกับสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ สามารถมารับคำปรึกษาได้ที่คริสตี้ฟรองซ์สาขารังสิตเหมือนแนมแบบนี้นะคะ ที่นี่ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่มีคุณภาพนะคะ สามารถดูแลปัญหารูปร่างของคุณนะคะ สามารถขจัดปัญหาได้ทุกอย่าง ให้คุณมีรูปร่างที่สวย เพรียวกระชับใบหน้าที่สดใส อกได้รูปนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ เรียกว่าสวยทั้งใบหน้า เพรียวทั้งเรือนร่างเลยค่ะ สำหรับผู้ชมทางบ้านที่อยากมีหุ่นสวย เพรียวกระชับอย่างซีแนม เพียงคุณโทรเข้ามาที่คริสตี้ฟรองซ์สาขารังสิตเบอร์ 029590057-9 รับสิทธิพิเศษแลกซื้อทรีทเมนต์ Fat Expeller เพียง 899 บาท จากราคาปกติ 2,500 บาท รีบโทรกันเข้ามานะคะ
La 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 la. Listen closer to the place I lay. La la la. It's all about the wordplay. La la.